การบ้านทำเสร็จหมดแล้ว หาอะไรที่มีสาระอ่านดีกว่า เค้กที่สั่งไว้ค่ะ
นอน น่ารักจุง
เพิ่งทำความสะอาดไปเมื่อวานเอง ทำไมสกปรกอีกแล้ว ฮ่า สบายใจ
มิสล่าทางนี้ ไปกันเร็ว
มิสล่ามาแล้ว สุขสันต์วันเกิดนะมิสล่า
ของขวัญของนาย เฮ้ทุกคนเป็นยังไงบ้าง
พูดดาว ชวนพวกเรามาวันนี้จะเลี้ยงอะไรหรอ
ชอน
ชน
วันนี้ข้างนอกร้อนน่าดูเลย แต่เรามีไอศกรีม ตู้เย็นกระติกน้ำและพัดลม เย็นสบาย เล่นเกมอยู่บ้านก็สนุกดีนะ แต่น่าเบื่อเหมือนกัน ผ่านไปกี่วันแล้วเนี่ย ฮะ พรุ่งนี้เปิดเรียน แย่แล้ว พรุ่งนี้ฉันตายแน่ๆเลย แพนด้า ฉันยังไม่ได้ทำการบ้านเลย พรุ่งนี้นายรีบไปโรงเรียนนะ ให้ฉันลอกการบ้านหน่อย
ทำไมนายไม่ทำเองล่ะ ไม่ยากเลย